สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยหงุดหงิดกัน
เรื่องอะไรเหรอคะ
Skill Interception ใน eFootball เนี่ยแหละครับ คือคำอธิบายมันบอกแค่ว่าช่วยให้สกัดกั้นบอลได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่แบบบางทีกองหลังระดับโลกเลยนะ ยืนนิ่ง ๆ ปล่อยบอลกลิ้งผ่านไปซะงั้น
ใช่เลยค่ะ เจอบ่อยมาก มันดูขาดขาดๆเนอะ
จริงครับ วันนี้เราเลยมีข้อมูลวิเคราะห์เชิงลึกมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กัน คือว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่
ดีเลยค่ะ เพราะความคลุมเครือนี่แหละที่ทำให้บางทีเราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่เต็มที่ เป้าหมายวันนี้คือต้องเข้าใจกลไกจริง ๆ ของมันให้ได้
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มเลยนะ ข้อมูลเราบอกว่าสกิลนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการสกัดเพียวๆ แต่มีกลไกหลักๆ อยู่ 3 อย่าง หรือเรียกว่า 3 เสาหลัก
ถูกต้องค่ะ เสาแรกเลยนะคะ คือการยืนตำแหน่งที่ชาญฉลาด หรือเรียกว่าเป็นส่วนสมองก็ได้
สมองยังไงครับ
คือมันจะไปปรับปรุง AI ของนักเตะที่เราไม่ได้บังคับนะคะ ให้มันเคลื่อนที่ไปหาตำแหน่งดักทางบอล ดักลายจ่ายบอลของคู่แข่งได้เองดีขึ้น
อ๋อ เหมือนฉลาดขึ้นในการอ่านทางบอลล่วงหน้า
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนมีเซนส์หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนมีแม่เหล็กดูดบอลเบาๆทำให้มีโอกาสตัดบอลได้เองมากขึ้น แม้เราไม่ได้กดอะไร
เข้าใจแล้วครับ อันนี้คือเรื่อง AI ล้วนๆ แล้วเสาที่2แล้วครับ
เสาที่ 2 คือการเลือกใช้แอนิเมชันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หรือ efficiency
ประสิทธิภาพ
ค่ะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้นักเตะเราพุ่งเข้าบอลแบบเสียเปล่าอะค่ะ จังหวะที่รู้ว่ายังไงก็สกัดไม่ถึงแน่
อ๋อ คือไม่ให้พุ่งพรวดไปแล้วหลุดตำแหน่งว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ ลดการเสียตำแหน่งโดยไม่จำเป็นทำให้พอจังหวะที่มันเข้าสกัดจริง ๆ เนี่ย โอกาสสำเร็จมันก็สูงขึ้น เพราะมันเลือกจังหวะที่ใช่แล้ว
ลดจังหวะ fail fail ไปได้เยอะเลยสินะครับ โอเค เสาสุดท้ายที่บอกว่าสำคัญสุดๆ คืออะไรครับ
เสาสุดท้ายคือการควบคุมบอลหลังสกัดกั้นค่ะ หรือความหนึบ
The stickiness.
ดีเลย มีตัวอย่างชัดๆนะคะ อย่าง De Bruyne ร่าง New Contract อะค่ะ พอได้สกิลนี้มานะโห การเก็บบอลจังหวะ 2 หลังตัดบอลได้นี่ดีขึ้นเห็นๆเลย
แสดงว่ามันมีผลทั้งตอน AI คุม หรือแม้แต่ตอนเรากดบังคับเอง อย่างตอนกด Match Up
ถูกต้องค่ะ ตอน AI คุมก็ตัดบอลฉลาดขึ้นด้วยสมอง ส่วนตอนเราคุมเองเนี่ย พอเรากด Match Up หรือเข้า Tackle แล้วบล็อกบอลได้ บอลมันก็จะอยู่กับเท้าดีขึ้น หนึบขึ้น
ไม่ใช่สกิลกดใช้ แต่เป็นตัวปรับพฤติกรรมโดยรวม
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นตัวปรับแต่งให้นักเตะสมบูรณ์ขึ้นในจังหวะตัดบอล
น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้ค่าพลังล่ะครับ ต้องมีค่าพลังอะไรมาหนุนสกิลนี้บ้าง มันทำงานเดี่ยวๆไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องมีค่าพลังอื่นมาช่วยแน่นอน หลักๆ เลยก็กลุ่มค่าพลังเกมรับค่ะ defensive awareness หรือการยืนตำแหน่ง อันนี้ส่งเสริมเสาแรกโดยตรงเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มี defensive engagement ความกระตือรือร้นในการเข้าช่วยเกมรับ กับ tackling ความแม่นยำในการเข้าสกัด
แล้ว aggression ล่ะครับ ความดุดัน
อันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ ถ้าสูงไปบางทีมันก็ทำให้นักเตะพรวดพราด เข้าบอลโฉงฉาง เสียตำแหน่งง่ายเหมือนกัน ต้องสมดุลสมดุล
แล้วพวกค่าพลังกายภาพล่ะครับ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง
จำเป็นค่ะ Speed Acceleration ก็เพื่อให้เข้าถึงบอลได้ทัน ส่วน Physical Contact Balance ก็สำคัญมากตอนแย่งบอลหรือตอนเก็บบอลได้แล้ว จะได้ไม่โดนเบียดล้มง่ายๆ
อืมอืม
แต่ว่านะคะ มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ลึกกว่านั้นอีก และส่งผลเยอะมากๆ แบบไม่น่าเชื่อเลย
โห มีอะไรอีกครับเนี่ย น่าสนใจมาก
คือเรื่องของ player model ค่ะ โครงสร้างร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งความยาวขา
ความยาวขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยแพทริกเวียราเขามีค่าความยาวขาสูงมาก คือ 14 สูงสุดในเกมแล้วมั้งคะ
ครับ
ทำให้ระยะเอื้อมขาตอนสกัดบอลเนี่ย มันได้เปรียบชาวบ้านเยอะมาก นี่แหละที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนโกง ทั้งที่ค่าพลังบางอย่างอาจจะไม่ได้ทิ้งห่างคนอื่นเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจละ
มันเหมือนเป็นพีระมิดแห่งอิทธิพลเลยค่ะ คือโครงสร้างร่างกาย กายภาพ ค่าพลัง แล้วค่อยมาเป็นสกิลเสริม
โห ละเอียดจริง ๆ แสดงว่าดูแค่ค่าพลังรวม ๆ ไม่พอจริง ๆ ด้วย ทีนี้ขอถามอีกสกิลที่คนสับสนกันบ่อยๆ ครับ Blocker ต่างกับ Interception ชัด ๆ ยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ ทั้งสองสกิลช่วยเกมรับเหมือนกันแต่เป้าหมายต่างกันชัดเจน
ครับ
Interception เนี่ยจะเน้นสกัดการจ่ายบอลค่ะ โดยเฉพาะบอลเรียบ เป้าหมายคือแย่งบอลมาครองเลย เพื่อจะได้สวนกลับ
เน้นแย่งบอล
ใช่ค่ะ ส่วน blocker จะเน้นบล็อกการยิง หรือการ cross โดยเฉพาะในเขตโทษ เป้าหมายคือป้องกันประตู บอลจะกระดอนไปไหนก็ได้ ขอแค่ไม่เข้าประตูพอ
ชัดเจนเลย Interception คือป้องกันเชิงรุก ตัดแล้วเอาบอลมา ส่วน Blocker คือป้องกันด่านสุดท้ายปัดเป่าอันตราย
ถูกเป้าค่ะ ประมาณนั้นเลย ดังนั้นกองหลังตัวกลางเก่งๆ จริง ๆ ก็ควรมีทั้งสองสกิลเลยค่ะ Interception ช่วยตัดเกมก่อนถึงหน้าเขตโทษ Blocker ช่วยเซฟจังหวะสุดท้าย
เข้าใจครับ แล้วถ้าดูตามตำแหน่งในสนามล่ะครับ Skill Interception นี่จำเป็นกับใครเป็นพิเศษ
ถ้าแบบจำเป็นสุดๆ เลยนะคะ ระดับ S tier ก็ต้อง Center Back CB กับกองกลางตัวรับ DMF ค่ะ อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็น play style ไหน Anchorman Destroyer Build Up ควรมีหมด
CB กับ DMF นะครับ
ค่ะ รองลงมาสำคัญมากเหมือนกัน ระดับ A tier ก็จะเป็นพวกกองกลางตัวกลาง CMF แล้วก็ Fullback LBRB ช่วยตัดเกมแดนกลางกับริมเส้นได้ดี
แล้วมีตำแหน่งอื่นอีกไหมครับ แบบเฉพาะทาง
ก็มีบ้างค่ะ อย่างกองหน้า CFSS บางคนที่ใช้ใน Tactic Pressing สูง ๆ อย่าง Quick Counter นะคะ
อ๋อ พวกไล่บอลแดนหน้า
ใช่ค่ะ ถ้ามีสกิลนี้คู่กับ Track Back ก็จะช่วยให้ไล่ตัดบอลจากแดนหน้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอเค เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วครับ สรุปก็คือ interception เนี่ยมันซับซ้อนกว่าคำอธิบายสั้นๆ จริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องยืนตำแหน่ง
ลดการเข้าบอลพลาด และก็ที่สำคัญคือ เก็บบอลได้ดีขึ้นหลังตัดได้
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็ทำงานเชื่อมโยงกับค่าพลังต่างๆ แล้วก็ที่น่าทึ่งคือเรื่อง Player Model หรือโครงสร้างร่างกายด้วย
ครับผม พอเราเข้าใจกลไกจริง ๆ ของมัน รวมถึงความต่างกับ blocker และปัจจัยแฝงพวกนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยก็ได้นะครับ
เปลี่ยนมุมมองในการประเมินค่านักเตะ
ใช่ค่ะ หรือเวลาจะเลือกใช้ skill trainer เพิ่ม skill ให้นักเตะคนไหนดี อะไรแบบนี้
นั่นสินะครับ แสดงว่าการมองแค่ค่า OVR รวมๆ หรือค่าพลังเด่นๆ อย่างเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปว่า พอเราเข้าใจลึกซึ้งขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่แต่ละคนเลือกปั้นนักเตะ หรือมองหานักเตะคนใหม่เข้าทีมไปมากน้อยแค่ไหนบ้าง น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ